สวัสดีครับว่าอยู่กับ Gamesixtv อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวสายใหม่กันเนาะตอนนี้ ตอนนี้ผมพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นสายใหม่แล้วทุกคน สายใหม่ก็คือตัวนี้ครับ เป็นธาตุน้ำนะที่มาใหม่นะครับ คือตัวนี้แบบ ดูเท่อยู่นะเอาจริงๆ damage เอาตัวรอดนะครับ ความยากไม่เยอะนะครับ ควบคุมนะครับ ประมาณนี้เลย แต่เป็นธาตุน้ำนะ ผมว่าแม่งน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นสายนี้กันนะครับ แล้วมารีวิวกันว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วกัน ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ แต่ต้องลองก่อน มา เปลี่ยนอะไรนะ ปุ๊บ โอเค มาแล้วโห เดี๋ยวนะ เป็นแป๊บนึงนะ ผมขอหยุดแป๊บนึงนะครับ เราต่อสู้อยู่นะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ โอ้ต้องเวลเจ็ดสิบถึงจะตั้งได้นะ เราต้องออกจากตรงนี้ก่อนมั้ง เดี๋ยว ตรงนี้มันยังต่อสู้อยู่นะครับ ขอ ขออนุญาตนะครับ เดินออกมาแป๊บนึง ผมเห็น skill แล้วนะ แบบค่อนข้างเท่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเท่ขนาดไหนครับ ปึ้ง มาแล้ว มา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลอง skill กันด้วยครับ แต่ว่าพลังลดเยอะนะครับ ต้อง up level skill ก่อนนะ ขอรีวิวหน่อยแล้วกัน ปึ้ง อัพหมดเลยนะครับ ฐานกระดูก อัพใหม่หมดเหมือนกัน โจมตีให้หมดเลย โอเค มา <coughs> เดี๋ยวมาลองกันเลยว่าสายใหม่เป็นยังไงครับ ดู skill นะ โอ้โห แล้วมันดีดเป็นทุกธาตุเลยอะ ดีดเป็นทุกธาตุแล้วเป็นธาตุน้ำแข็งนะ เป็นธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งนะ ก็คือตาม ตามธาตุเลยนะ อุ้ย แต่ damage กว้างมากเลยนะครับ ผมว่ามันดู โอ พี อยู่นะทุกคน อุ้ย แต่ แต่ว่าสุดยอดเลยนะ ผม ผมมองว่า ดูดิ โอ้โห คือดีดทีนึงอ่ะ วงมันกว้างมากเลย ผมอยากให้ ให้ทุกคนแบบสังเกตครับ ดูวงรอบนอกนะฮะ ดูดิ ถึงนู่นเลยอ่ะ skill คือกว้างมากแล้ว damage โคตรจัดจ้านเลยนะ damage ถี่มากนะ โอ้โห มัน มัน โอ พี ไปไหมอ่ะ ผมว่า คือดีดแป๊บเดียวก็หมดแล้วฮะ คือคือสตันได้ด้วยนะ ว้าว มีมังกรออกมาด้วยนะครับ เห็นปะเห็นไหมเห็นเมื่อกี้ไหม โอ้โห แล้วมันดีดอย่างนี้คือ ใครที่อยากจะเปลี่ยนสายตอนนี้นะครับ มันลดราคาอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าซื้อครั้งแรกแล้วมันลดราคาหรือเปล่า หรือว่า หรือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูให้อีกรอบนึงนะครับ ว่ามันลดราคาอีกหรือเปล่านะ แต่มันขึ้นว่าลดราคาอยู่นะ โห มันกดดูไม่ได้แล้ว ต้องเข้าไปซื้อตรงนี้นะครับ ร้านค้าไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ร้านค้าหายาก โห มันลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะถูกนำออก อ๋อ มันมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคุณจะซื้ออีก อีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกครั้งหนึ่งอ่ะ คือ สามพันสี่ร้อย เอ้ย สามพันแปดร้อย นะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนสายตอนนี้นะครับ มีลดราคาอยู่นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย ตำลึงนะ ก็คือ สองพันสี่ร้อย ทองนั่นแหละ เอ้ย ตำลึงว่ะ สองพันสี่ร้อย ทองนะครับ ใครจะเปลี่ยนตอนนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ คือมันเก่งมากๆ ผมดูทรงละ แต่ยังไม่ได้ลอง พี วี พี นะครับ แต่ว่าสกิลแบบโคตรอลังการเลยทุกคนแบบน่าเล่นมากๆนะครับ ไปก็ฝากคลิปนี้กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยก็ได้นะครับ ฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยด้วยนะ แค่กดไลค์ กดแชร์นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้แม่งโคตรดี นะครับ อย่าลืมไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนสายมาเล่นกันนะครับ สนุกสนุกนะฮะ